มีผัวเราด้วยว่ะแล้วตรงนี้แหละ
สับปากหวานเจี๊ยบ
พี่โบย sorry โทษทีนานไปหน่อยเอ้ายังเล่นโปเกมอนอีก
เห็นอยู่เลย คิดว่าจะไม่มาแล้วนะ
ไป นี่จะพาไปไหนบ้างบอกก่อน
ถ้าหวานอยากไปสำเพ็งอะตอนนี้รถมันติดจะพาหวานไปกินยำโดเรมอน
หวานหิวข้าวมากฮะยำโดเรมอนทำไมต้องฆ่าโดเรมอนด้วยอ่ะก็หน้าของฉันนะ
ยำโดเรมอน เหมาะมากใช่ไหมยำโดเรมอนอร่อยแล้วก็จะไปดูผ้าแล้วจะพาหวานไปดูอ c เซสซอรี่
อ๋อใช่ลืมบอกพี่ฮุยก็เป็น Stylist เขาก็เลยเก่งเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาซื้อผ้าตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ย
แต่เนี้ยเราต้องไปโดยการนั่งรถไฟฟ้า
ได้ไม่ติด
เนี่ยแต่งตัวโป๊มากเลยค่ะ
ได้ไหม
แต่งตัวโป๊มากเลย
น่าเกลียดรับไม่ได้
ไม่ไปหนูเรียกตั้งหลายครั้งแล้วไม่ไปเลยอ่ะ
ไม่มีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยตลกมากจำได้ว่าเป็นแพลตินัมกับพี่ฮุยจำได้ว่าจะกลับมาแค่พารากอนเรียกแท็กซี่แบบเยอะมากที่หายวายวอดเลยจนอีพี่ฮุยเขาก็โมโหเว้ยเขาก็เปิดแท็กซี่มาคันหนึ่งก็ไม่ไปอีกพี่ฮุยถามว่าแล้วพี่จะไปไหนถ้าอย่างนั้นน่ะงั้นหนูไปกับพี่ละกัน
เดี๋ยวจ่ายตังค์
พี่ก็งงนะเว้ยว่า
ไม่ตอบก็งง
เขาก็ไปไหนเขาก็ไม่ตอบอีพี่ฮุยก็เลยปิดประตูใส่เขาดังโครมใหญ่กลางถนนเลยหวานสะใจมากจริงแต่อย่างคุณลุงน่ารักมากเปิดมาปุ๊บ
ไม่เป็นแก๊ป
คุณลุงก็โอเคก็ถือว่าน่ารักอ่ะซูมคุณลุงค่ะ
ลุงน่ารักค่ะ
ลุงน่ารักมาก
ใช่มาถึงงาน
นี่เราจะไปไหนพี่ฮุย
ยำโดเรมอนค่ะ
คืออะไรวะยำโดเรมอน
ถึงนะ มียำโดเรมอนยำอีคิวซังแล้วก็ยำ
คิวสั่งเป็นพระยังไปกินเขาอีก
มันโบราณมากค่ะแล้วมันก็อร่อยมันก็จะแปลกรสชาติมันก็จะไม่เหมือนใครแต่ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะถ้าปิดนี่คือจบนะ
นี่คือมาสำเพ็งเพื่อกินยำโดเรมอน
เห็นไหมเดี๋ยว
อ้าวตายแล้วจะไปน้องเป็นเค้กแล้ว
ใครจึงมาเพ้อพบ
อยากให้ตังค์เขาจังเลยอ่ะ
โกหกหน้าตาย โอ้ย
เริ่มเลยค่ะเอายำผักกระเฉด
ลาบหมูยำมะม่วง
ค่ะ ลาบวุ้นเส้นลาบมาม่าน้ำตกหมูอบ
ลาบมา
บ้านมีงานเลยครับทำไมสั่งเยอะขนาดนี้หิวข้าว
มีงานบุญ นึกว่ามางานบุญ
หนูขอข้าวเหนียวด้วยนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องข้าวเหนียวชั่วชีวิตแล้ว
เคยมากินไหมคะร้านนี้อร่อยนะคะ
ก็บอกแล้วว่าคุณคนนี้เขาเป็นคนดั้งเดิมเขาเป็นเขาเรียกโบราณวัตถุชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ปูชนียบุคคล ปูชนียบุคคลถูกต้องเขาก็เลยพาเรามากินร้านนี้
แต่จริงๆ ทางเข้าเดินน่ากลัวนิดนึงนึกว่ามาคลินิกทำแท้งไม่ใช่ค่ะ
โอ้นึกว่าพาคุณไปทำแท้งซะละ
ไม่จริงไม่จริง
แต่ลูกค้าคนนี้กินประจำมานานแล้ว
เคยพาผู้ชายมาไหมฮะ
ไม่เคย นี่เจร้านเจ้าของร้านค่ะน่ารักลองชิมดูนะคะ
อร่อยมากจริงๆ หรือบอกว่าหิววะ
ฟินกว่าโดนอีก
ว่าตายแล้วโหดมาก
มันดีต่อใจมากเลยอ่ะ
โชคดีที่ว่าอาหารสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะรวดเร็วทันใจมาก
ฝนตกแฉะไหมคะเนี่ยหวานแล้วเข้าไปดูอ
อะ
c เซสซอรี่สิเข้ามาดูก่อน
พี่ฮุยเธอเป็น Stylist เธอเอาสร้อยคอไปให้นักแสดงใส่สิ
ไอแผงคอนกยูงอะไรนะครับมันเหมาะกับหวานมากเลยค่ะ
ไหนไม่ดิฉันชอบต่างหูมากต่างหูขอดูหน่อยได้ไหมคะต่างหูกี่บาทคะเนี้ย
แล้วดูต่างหูดิ เซ็ตเท่าไหร่คะ
3,500ค่ะ
ดูสิต่างหู
ต่างหูนี้ชนะเลิศแต่หนักนะพี่ฮุย
หนักปะ
มีแฟนคลับอยากขอถ่ายรูปค่ะ
คิดตังค์ได้ไหมคะ ถ่ายกับพี่เขา ตัวเล็กยกแป้กับพี่เขา ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องลอดทองได้ด้วย อะไรกัน
ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายวันนี้เท่าไหร่เอาแล้วใครจะเป็นคนตอบเราล่ะ
ให้ถ่ายชิ้นนี้ ในส่วนของการโชว์เบาด้วยเนาะ นี่แหละค่ะเป็นพวกอ c เซสซอรี่
เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยน้องจ๋ายังไม่ได้อะไรเลยดูแล้ว
ค่ะ
นี่รูปนี้ดิฉันถ่ายเองนะแต่คุณชมพู่ไม่ได้ใส่ตุ้มหูเลยแต่เขาก็มีการรีทัชในการเอาตุ้มหูมาใส่คุณชมพู่ได้ฉันยอมมาก แน่นอนจริงๆ
ผู้เขาแอบมาซื้อพี่ไม่รู้เปล่า
พี่เป็นคนถ่ายรูปนี้ค่ะที่ชิมมี่สตูดิโออุ้ย
มีทุกสี
ยากใส่อีกแล้ว
เขาแอบรับงานเปล่าพี่ไม่รู้เปล่า
เนาะ มีคุณอ้ำด้วยน้องพิมพ์แซมมี่65 บาทค่าที่เขาเย็บประกอบกันกูก็ตายแล้วซื้อไปเถอะจริงเฮ้ยรูปเนี้ยวันก่อนไม่มีต้มหู 100% น่ะอันเนี้ยมีหลักฐาน
วิโชว์
อ่ะดูค่ะ นี่ดูนี่เอาไม่ใส่ว่ะเออใส่จริงด้วยว่ะ
ไหนไหน
นี่ไม่ใส่
ทำไมพี่ฮาอย่างนี้วะ
เฮ้ยไรหวะ
พี่ขอดู
200
อ้าวแล้วหวานต้องเลือกร้านไหนเนี่ย
ได้หมดค่ะร้านเดียวกันหมดเลย
ตายแล้วพี่แล้วพี่ดูแลควบคุมการผลิตยังไงคะพี่อย่างเงี้ย 65 บาทอ่ะพี่ไม่สงสารคนทำเหรอคะเนี่ยคนที่เขาประกอบ
เอาร้านเดียวกัน คำเดียวแล้วว่ามึงจะเอาไหม
เอา
เขาบอกระหว่างเอาหัวใจอัน
อ้าวทำไมฉันไม่เอาที่อยู่ในถุงล่ะอีควายอุ๊ยตายแล้ว
อะไรกัน
พี่หุยพี่กุ๊ดฉันเอานี้นี่ฉันชอบนี่อันนี้น่ารัก
ปิดเพลงได้ไหมคะเดี๋ยวเพื่อนเต้น ปิดเพลงได้ไหมคะเดี๋ยวเพื่อนเต้น
ไม่เดี๋ยวฉันจะทะลุมิติแล้วนะฉันจะข้ามไปหาที่เมืองอุตรุกุรุทวีปของในเรื่องลูกไม้และสนธยาละ ลูกสาววันนี้ขายต่างหูนะน้องทรงเนี้ยน้อง create จากอะไรจ๊ะว่ามาสิมันทำไม
ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน
แล้วทำไมต้องเอามาม้วนๆน่ะ
ก็หนูไม่ชอบเหมือนคนอื่น
ก็เลยขายต่างหูก็เลยไม่ใส่ต่างหูแต่ว่าทำผมชื่อน้องอะไรเล่าสิ
ชื่ออ้อมค่ะ
น้องอ้อมมีผัวยัง
มีแล้วค่ะ
อุ้ยมีผัวเราด้วยว่ะแล้วตรงนี้แหละ
แม่ค้าใจดีให้เลยแต่เราไม่รับค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะพี่โปรโมทเร็ว
ซอยไหนบอกด้วย
ซันชายค่ะ ซอยวานิช1หน้าคิคุย่า
นาคิคุยา
ค่ะบ้านเลขที่ 288
มาอุดหนุนกันนะของสวยแล้วก็ราคาดีดูสิคู่เนี้ยเพชรเท่านี้145 บาทอันเนี้ย100 บาทขอบคุณมากเลยใส่ถุงให้หนูเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เลิศ
โอ๊ย
เนื่องจากฝนตกนะคะวันนี้พี่ลุงของร้านชันชัยก็เลยกลัวเราจะเป็นหวัดให้ร่มอีกคนละคันว่าเฮงๆรวยๆนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ ร้านพี่ลุงขายของดีค่ะเชิญด้านในเลยจ้ะพี่จ๋า
สวัสดี แล้วเสร็จจากพาหุไอ้สำเพ็งแล้วแล้วก็เราจะไปดีโอสยามเราจะไปกินของหวาน
ของหวานเหรอ
ใช่อยากกินข้าวเหนียวเปียกใช่ไหมคะ
หวานอยากกินข้าวเหนียวเปียกลำไยอะไรอย่างเงี้ยหวานชอบ
มันน่าจะมีข้าวเหนียวเปียกแต่ลำไยนี่อาจจะต้องซื้อเอง
นี่ค่ะร้านที่พี่ฮุยแนะนำอ้าวหมดไหมคะ ก็จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวไปกินก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เรากินแบบแอ๊บๆแค่ถ้วยเดียวแต่พอหลังกล้องปุ๊บเดี๋ยวจะกินกับเสกอีกเยอะๆเลยเพราะเรายังมีปลากิมที่ยังไม่ได้กินแล้วก็กล้วยบวชชีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ขอเติม ไปขอเติมมา
เลิศมากเพราะว่าวันนี้เราผิดทุกอย่างเลยแต่งตัวก็ผิดเถอะแฉะไปหมดฝนก็ตกจากที่เราจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ก็ไม่ได้ดีนะที่เราแบบได้จากพี่รุ่งมา1ถุงแล้วเราก็ได้กินยำโดเรม่อนที่เป็นเจ้าดังของที่ไหนนะพาหุรัตน์แล้วเราก็มาร้านขนมหวานที่ดีโอสยามคุณจิ๋มขนมไทย
ขนมไทย
เนี่ยค่ะแวะมาได้เลยอร่อยหมดเลยอย่าลืมนะคะต้อง subscribe ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งทำอะไรไงก็ได้ให้เวลาที่หวานลงคลิปแล้วหน้าหวานมันเด้งเด้งขึ้นมาเลยขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ